Piaggio Liberty คือสกูตเตอร์สัญชาติอิตาลีที่มีชื่อเสียงด้านดีไซน์สวยงามและความคล่องตัว เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและเส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่น ด้วยโครงสร้างที่เบาล้อขนาดใหญ่และเครื่องยนต์ที่ให้สมรรถนะดีเยี่ยม Liberty จึงกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทย ดีไซน์และความโดดเด่น Liberty มาพร้อมกับสไตล์ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัย บอดี้มีเส้นสายโค้งมนแบบอิตาเลียน ให้ความรู้สึกพรีเมียมวัสดุประกอบมีคุณภาพสูงและการเก็บรายละเอียดเรียบร้อย ล้อหน้าขนาดใหญ่ 16 นิ้ว และล้อหลัง 14 นิ้วช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ทั้งยังมีพื้นที่วางเท้ากว้างทำให้ขี่สบายไม่อึดอัด เครื่องยนต์และสมรรถนะ Piaggio Liberty ใช้เครื่องยนต์ i-Get รุ่นใหม่ที่ผ่านมาตรฐานยูโร 5 ให้การประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ เครื่องยนต์มีให้เลือกทั้งขนาด 125 ลูกบาศก์เซนติเมตร และ 150 ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง และสามารถทำความเร็วได้ลื่นไหลแม้บนทางไกล ระบบฉีดน้ำมันแบบอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้สตาร์ทง่าย ประหยัดเชื้อเพลิง และตอบสนองทันใจเมื่อเร่งความเร็ว ระบบความปลอดภัย Liberty ติดตั้งระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าช่วยป้องกันการลื่นไถลเมื่อต้องเบรกกระทันหัน ดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังให้แรงเบรกมั่นใจ นอกจากนี้ยังใช้โครงสร้างตัวถังแบบท่อเหล็กที่แข็งแรงและทนทาน พร้อมระบบกันสะเทือนที่รองรับการขับขี่บนถนนขรุขระได้ดี ความสะดวกสบายและฟังก์ชันเสริม ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของกว้างสามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบหรือสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันได้ มีช่องเก็บของด้านหน้าและพอร์ตชาร์จ USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์พกพา เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระทำให้การขับขี่ระยะไกลไม่เมื่อยล้า แผงหน้าปัดผสมระหว่างอนาล็อกและดิจิทัล แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นระดับน้ำมันระยะทางและเวลา เหมาะกับใคร Piaggio Liberty เหมาะสำหรับผู้ที่มองหาสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์โดดเด่น คล่องตัวในเมืองแต่ก็พร้อมสำหรับการขับออกนอกเมือง ตัวรถน้ำหนักเบาทำให้ผู้ขี่มือใหม่หรือผู้ที่มีรูปร่างเล็กสามารถควบคุมได้ง่าย และยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการความแตกต่างจากสกูตเตอร์ญี่ปุ่นทั่วไป สรุป Piaggio Liberty เป็นสกูตเตอร์ที่รวมความสวยงามแบบอิตาเลียน สมรรถนะที่ไว้ใจได้และความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน หากคุณกำลังมองหารถที่ขี่สนุกดูดีและมีเอกลักษณ์ Liberty อาจเป็นคำตอบที่ลงตัวสำหรับคุณ